เป็นไง
ดูดอกค่ะดูดอกมันปลูกคู่กันสองต้นแล้วทำไมจะต้องปลูกตรงบ้านตรงนี้
ตื่นได้แล้ว อ๋อ
<laughs> นี่กระดิก
หลาน น้ำพริกเผา
โอ้โห
อันนี้แจ่วบองครับ
เดี๋ยว
แจ่วบอง
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเข่าบายน้ำพริกครับ
เนื้อน้ำพริกเผาแม่ทองนาคนะคะ ดิฉันว่าคงไม่มีพิธีกรคนไหนเขาเป็นเหมือนคุณนะ ทำอะไรจ๊ะ
พอเขานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็อยากจะกินข้าวเหนียวกับแหนม นี่ เดี๋ยวมา เอาพวก อันนี้หอมผักชีใบเลื่อยใช่ไหม
โอ้ทำไมเรียกเชือกชีฝรั่งสิใบเลื่อยเนี่ยเอาไว้ให้ขุนเขาเรียก
เอามันเหมือนใบเลื่อยนะ
เขาเรียกว่าผักชีฝรั่ง
ลักษณะมันเหมือน นี่
อ๋อเฮ้ยมันให้ผลผลิตนานเหมือนกันเนาะ
คุณจำได้ไหมที่ผมตัดแต่งวันนั้นนะ
อ้าวเหรอ
มันไม่ใช่ผลผลิตนาน
เอามันขึ้นใหม่เหรอ อ๋อ
เราตัดเราแต่งมันไงเราทำสาวมันไง
อ๋อมันก็ขึ้นมาใหม่เป็นสาวขึ้นมาใหม่
ใช่เนี่ยการทำสาว
ไหนดูก้านไหนอ่ะนี่
มันมี
ก้านใหม่
ก้านเนี่ยเราทำสาว
แตกออกมาใหม่
คุณลองไปทำดูสิคุณลองไปทำดูสิ ทำสาวอ่ะ
เหรอ
จะ20กว่าเลยจะ20กว่าเลยนะ
อ๋อเหรอ
เขาว่ากันนะ
จ้ะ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 
โตมากเลย ที่เราตัดแต่งจนโกนวันนั้นน่ะดูดอกครับสะพรั่งครับ
แต่ยังไม่ติดลูกนะ
เริ่มแล้วครับนี่ไงเนี่ย
จริงๆด้วย
เนี่ยมันได้ผลจริงๆนะ
อันนี้ลูกนี้เก็บได้ยังเนี่ย
อ่ะยังอาทิตย์หน้ากินได้แน่นอน
แล้วดูโคนต้นความใหญ่ของโคนเขานะคะ
เห็นไหม
ด้วยความที่เราตัดเขา
เราก็ตัดแต่งเข้าไปเรื่อยๆนะนี่อายุยืนมากนะ
โคนใหญ่แต่ว่าพอเป็นพุ่มนะ นี่ให้ดูพุ่ม
เอาพอกินนะ แค่นี้เพราะว่า ในแต่ละวันก็อย่าไปเก็บเยอะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เนี่ย แวะมา
คุ้นๆนะ เดี๋ยวพี่กำภูคะ
ครับ
นี่เสียงดีไหม
อะไรฮะ
พูดกันว่าตื่นได้แล้วที่ไหน1 2 3
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
มีกระดิก
หลาน
มีกระดิกด้วย
หลานน้อยโอ้โห โอ้ยเต็มเลยนี่หว่า นอนกันสบายเอามันสบายอ่ะเนาะมันอยู่ระเบียง
ก็อย่าไปกวนคนนอนนะบาปกรรม หมีน้ำเยอะแยะทำไมหมีมากินบนนี้ มากินน้ำฝน กินน้ำฝน
อ๋อ
เขาเลียกินบนกระป๋องน้ำอ่ะ
เหรอ
จริงๆน้ำในสระเยอะแยะ
กินน้ำหมักหรือเปล่าวะ
กินน้ำฝนกินน้ำฝน
เหรอ ที่เราปลูกไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพุทธพวงดวงใจ เป็นไง
เออถ้าทางจะรอดนะฟื้นเลยนะ
เริ่มดีแล้วนะ ใบยังกับกาแฟเลยนะ
เออหนึ่งสัปดาห์
เหมือนใบกาแฟแล้วนี่
โอ้ย
ครับดอกสีอะไรสีชมพู
ออกอมม่วงอะ
ต่อไปคุณจะเห็นดอกเป็นพวงๆเลยนะ
เดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมดูนี้นะคะเพราะว่ามันปลูกคู่กันสองต้น สงสัยไหมคะว่าทำไมต้องปลูกคู่กันสองต้นแล้วทำไมจะต้องปลูกตรงบ้านตรงนี้เฉลยค่ะ
อันนี้เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์
ต่อไปมันจะเป็นยังไงคะ
โครงการกับปรับภูมิทัศน์ครับตรงนี้ก็จะมีซุ้มพุทธพวงดวงใจ
ขึ้นไปยังไงคะ
ก็ขึ้น อาจจะไปแตะแถวแถวใช่ครับ
มันเลื้อยขึ้นบ้านได้ อุ้ย
อาจจะแตะแถวแถวระเบียงบ้านหน่อย
อ๋อ
แล้วก็มีพุ่มออกมาตรงนี้ให้มันมีร่ม แถวหน้าบ้านนิดนึงใช่ไหมครับ
อ๋อก็คือเราอาจจะทำซุ้มขึ้นมาให้มันอยู่หน้าบ้านได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ให้เขาเป็นจริงๆเขาไม่ได้ซุ้มหนาอะไรแต่อยู่ที่การตัดแต่งนะแต่ว่าเขาจะเลื้อยขึ้นไป เขา
แล้วก็ทำโครงไม่ให้เป็นที่จอดรถเลยว่านั่งอะไรได้เนาะนั่งโต๊ะนั่งอะไรตรงนี้ได้
เป็นไม้ ใช่ก็อาจจะมี ที่นั่ง หลบแดดแถวๆนี้ได้ใช่ไหมฮะ
เออ อ๋อ
ก็จะร่มรื่นหน่อย
อันนี้อีก10 ปีหรือว่ายังไงคะ
ไม่ ปีกว่าๆนี่ก็งามละพุทธพวงใช่ครับ
ปีกว่าๆเลยเหรอคะโอ้โห
ก็ดูสิปลูกได้อาทิตย์เดียวออกดอกแล้วอ่ะ
มันเหมือนโตเลยว่างั้นเถอะ
เราไม่สามารถจะแบบว่า พึบทีเดียว
อืม
ทั้งสวนเพราะว่า กำลังเงินมีจำกัด
อ๋อค่อยๆปรับไป
เขาค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย
จ้า
เหมือนวิ่งทีละก้าว
จ้า โทนี่ ชอบรังแกเด็ก
มาคุณรัชนี ข้าวเช้ามื้อนี้ก็อาหารแน่นๆหนักๆนะฮะ
อาหารแน่นๆ
แน่นๆครับ
หมายถึงอะไรแน่นคะ
น้ำพริกครับ
อ๋อนึกว่าพุงแน่น
แน่นๆน้ำพริกครับ น้ำพริกเผา
โอ้โห
อันนี้แจ่วบองครับ
เดี๋ยว
แจ่วบอง
คุณ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ก็อย่างนี้เลยครับจานใหญ่เลยฮะ ชามใหญ่เลยอ่ะ
กินกันทั้งบ้าน
ให้เห็นเห็นกันไปเลยอ่ะ
อันนี้คือน้ำพริกเผา
นี่ น้ำพริกเผาครับ อ่ะ นี่แจ่วบองครับ ผสมกันยังที่ครับ เนี่ย ภา
ฉันว่ามันกินทีละอย่างดีกว่าไหม
ษาบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวบายน้ำพริกครับ
ข้าวคลุก ข้าวคลุก
ภาษาไทยก็คือข้าวคลุกน้ำพริก นี่ครับย่านบ่เผ็ดแม่นบ่เอ้า hardcore นี่มะระนะครับนี่ครับ
มันเผ็ดแล้วแหละ
เฮ้ยแต่คุณรัชนีคุณจะให้ผมกินน้ำพริกอย่างเดียวเลยเหรอ
คุณป้าขอผัดไก่ถ้วยหนึ่งค่ะถ้วยเล็ก ระหว่างเรารอผัดไก่จะให้ดูเนื้อน้ำพริกหน่อยนะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ
กินคู่กับข้าวอร่อยจริงนะ
เนื้อน้ำพริกเผาแม่ทองนาคนะคะไม่มีสารกันบูดนะคะ เอาไปถึงแล้วก็เก็บในตู้เย็นเลยนะคะ
เก็บได้นานถ้าตู้เย็นก็ได้นาน
นี่ค่ะ อ่ะมาแล้ว ผัดไก่
อุ้ย กินของแม่ครัวเขาซะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะน้อยใจไม่ทาน กึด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  วันนี้แหนมหมูหมดเกลี้ยงเลย อ่ะ โอ้ต้องข้าวเหนียวครับของเข้ากันนะครับ โอ้ยข้าวเหนียวยังร้อนๆเลยนะคุณรัชนี
เอาก็บอกอย่ากินร้อนๆเขาก็อุ่นให้
โอ้
เอาพออุ่นให้แล้วก็บ่นว่าร้อนไป
เออ
เอาไง
มันห่อนอีหลี
เอา
ห่อนอีหลีเหรอ
พอเย็นก็บอกว่ามันเขาก็เย็นแท้ป่ะซัน
เอาใจยากเนาะคนเฮาเนาะ
เอาใจยากคัก
โอ้
เอาจังไดนี่
ยเนาะ ใจยากครับ
เนี่ยกินง่ายๆเหมือนไอ้หมีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอา มากินอวดกันอยู่ตรงนี้เอา
หมีเอ้ยกระดูกอะนะหมี
เออเอา เรียบร้อย
เอาหมีอย่ากินเอาอันนี้คน
คน
เป็นไงเปรี้ยวไหม
ยังอร่อยเหมือนเดิมเปรี้ยวกำลังดี
นะแหนมเราเนี่ย ทำแล้วส่งเลยไม่ได้เอาไว้ค้างเลยค่ะเพราะว่าให้ถึงแล้วก็เป็น
ดี
บางท่านถ้ายังไม่ทานนะคะให้ใส่ช่องฟรีซ
ใส่ช่องฟิตนะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอท่านจะเอาออกมาทานนะคะ ก็ออกมาตั้งไว้
อร่อย
รสชาติอยู่เท่าเดิมเลย
ใช่ใช่ถ้าใส่ช่องธรรมดามันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเปรี้ยวไปหน้า
ได้สักอาทิตย์ใช่ค่ะมันก็ค่อยๆเปรี้ยวขึ้นแต่เปรี้ยวช้านะแต่ก็เปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวไปข้างหน้าเรื่อยๆ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าเป็นแหนมเนื้อแหนมหมูสูตรเดียวกันแหละฮะ
โอ้โห นี่คือkamphuนะคะวิถีชีวิตที่ ต้องบอกว่าเขาเท่านั้นที่เป็นแบบนี้ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร ดิฉันว่าคงไม่มีพิธีกรคนไหนเขาเป็นเหมือนคุณนะ
เอา มากบ่คือกันบ่เป็นหยัง
คุณเนี่ย หยอกเล่นกับตานะคะ เวลาเขาหยอกเล่นกับตาเขาก็จะประมาณนะ เหมือนเพื่อนกันเลยนะ อยากกินอะไรครับวันนี้พี่ขุน อยากกินแจ่วบอง โอ้โหมาถูกที่ละ ดูเขานะคะเวลาเขาอยากกินอะไรเขาก็จะ ไปหาเองนะ ดูเขาไปหาผักนะคะ เด็กคนนี้แปลกดี อยากกินผักก็เดินไปเก็บผักเองเลยแล้วผักไอเนี้ยบางคนเขาไม่กินกันนะ แต่พี่ขุนกินครับ ได้อะไรมา อ๋อใบ โอเค เตรียมกับข้าวนะคะ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเด็กรุ่นนี้ เขาจะกินข้าวเหมือนคนอื่นไหม แจ่วบองพี่ขุนค่ะขับข้าวเหนียวค่ะ นี่ลูกครึ่งนะคะลูกครึ่งเมืองกันผักเนี้ยเขาเรียกใบมะตูมแขก
กินอะไรหลาน
ก็
ข้าวเหนียวแจ่วบอง
ข้าวเหนียวแจ่วบอง
เลี้ยงง่ายเนาะ เห็นไหมล่ะ มันก็จะเหมือนกับพวกเราสมัยเป็นเด็กนะโตมาด้วยแจ่วโอ้ยข้าวเหนียวคำเล็กๆก็ได้ลูกข้าวเหนียวคำใหญ่เกิน
กัดครึ่งเลยไม่ทักอ่ะไม่ทักอ่ะ
ปกติกินข้าวเหนียวคำใหญ่
เขาใช้พลังงานเยอะเด็กอ่ะแป้งต้องใช้แป้งเยอะ
กินไข่มั่งลูก กินไข่มั่งจะได้มีโปรตีน
ไข่ก็กินได้มากกว่าหนึ่งลูกนะ
แต่ใบนี่กินได้
อันนี้อร่อยกว่า
ชอบอ่ะ กินใบไม้
ใบ มะตูมแขก
อืม
คุณยาย นั่งดูหลานกินข้าว
เลี้ยงง่ายไหมหลาน ง่ายเนอะ สมัยเป็นเด็ก ป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาล
เป็นอะไรอะลูกเป็นอะไรอะ
เป็นโรคครับ
รู้แล้วว่าเป็นโรคอะไรเอ๊
ไข้เลือดออก
เอ๊ะ
กรดไหลย้อน
เป็นตั้งแต่เด็กเลย
กรดไหลย้อนก็เป็นตอนเข้าธนบุรีอ่ะ
ลูกไม่เคยเป็นกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนหนูไม่เคยเป็นนะ
แล้วตอนเข้าธนบุรีเป็นอะไร
ไข้แล้วจะหอบ
ไม่
อ๋อเป็นโรคหอบ
ท้องอ่ะ
เขาเป็นหอบแต่เด็ก
อ๋อเป็นหอบหืด
ท้องอันนั้นมาโตนี่
อ๋อเขาจำไม่ได้ตอนเขาเป็นเด็กใช่ไหมจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นหอบหืดใช่ไหม
ลำไส้เสียทีเดียวลูก
แล้วหายแล้วเหรอหอบ
ดีขึ้นแล้วค่ะ10 ขวบหาย
คือโรคประจำตัวคือเป็นหอบหืดตั้งแต่เด็ก
พอ10 ขวบหาย
หายคุณหมอบอก10 ขวบ
เป็นตอนเป็นเด็กๆแปลกนะ
อาการเป็นยังไงอะ
อาการเป็นไงเขาจะเวลาเป็นไข้เวลาเป็นไข้อย่างเงี้ยคอจะบุ๋ม
คอบุ๋ม
คอบุ๋มแล้วก็ตรงเนี้ยชีพจรเต้นไว
แปลก
เป็นหอบหืด
แต่หลังจากมากินแจ่วปลาร้าแม่ทองนาคก็หาย
ใช่ละใช่ละใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่อันนี้เป็นความอร่อยและชอบส่วนตัวนะครับ
รอจังหวะอยู่ตั้งนานนะเนี่ยสรุปเลย
โอ้โหนี่ออกมาจากแคทวอล์กแล้วเนี่ยคุณป้าคะคุณป้าจะสวยไปไหนคะขอเท้าสะเอวนิดนึงค่ะคุณป้าคะอันเน
คนนี้ นะ คนนี้จะยังไงก็แล้วแต่ว่าต้องสวยนะครับต้องสวยนะครับ
มีคนชมเขาเยอะนะ เขาบอกว่าป้าพาเนี่ยหน้าสวยขนาดผมแบบรวบตึงนะหน้าสวยยิ้มสวยพูดเพราะ
งามได้ใครลูกเจ้าเนี่ย
ลูกของปีนี้
งามได้ใครล่ะ
พ่อกับงามแม่กับงามอยู่ตอนนั้น
ลูกหัวปีจะงามกว่าชาวบ้านเหรอ
ก็งามกว่าชาวบ้าน
อ๋อจริงเหรอพ่อ เอาแล้วพูดอย่างนี้ไอ้ท้ายปียังไงวะเนี่ย
ท้ายปีอ่ะท้ายปี
ท้ายปีกันลาลา